วัดพระยืน หรือชื่อเต็มๆก็คือวัดอรัญญิการาม คือจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยวัดนี้ โอ้โห ประวัติศาสตร์ยาวนานมาก แล้วก็สถาปัตยกรรมล้านนานี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ชื่อวัดก็ชัดเจนนะคะ พระยืนต้องมีพระพุทธรูปยืนองค์สำคัญแน่ ๆ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าอะไรคือแก่นสำคัญจริง ๆ ของวัดนี้
ใช่เลยครับที่น่าสนใจมาก จากข้อมูลคือวัดนี้ไม่ใช่แค่แบบว่า เป็นวัดธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ล้านนาเลย โดยเฉพาะเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนา จากอาณาจักรอื่นเข้ามาในยุคแรก ๆ นะครับ มีรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะเลย
งั้นเราเริ่มตรงจุดสำคัญเลยนะคะ ย้อนไปประมาณพศ 1912 ตอนนั้นพระยาเกินนานะคะ กษัตริย์เชียงใหม่ ท่านนิมนต์ พระสุมนเถระจากสุโขทัยให้มาจำพรรษาที่นี่ เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาในล้านนา เอ๊ะทำไมต้องเป็นพระจากสุโขทัยคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมากคือการนิมนต์พระสุมนเถระมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียว แต่มันเป็นการเชื่อมโยงอำนาจด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการยอมรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากสุโขทัยไกลๆ การมาของท่านเนี่ยก็คือการสถาปนาพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์ที่เน้นพระธรรมวินัยเข้มข้นแบบลังกาแท้ๆ ให้มันลงหลักปักฐานในล้านนาอย่างเป็นทางการเลยครับ วัดพระยืนนี่แหละครับ เป็นศูนย์กลางตอนนั้นเลย
อ๋อ เหมือนเป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนแปลงความเชื่อครั้งใหญ่
ใช่ครับ ชัดเจนเลย มันเป็นการเมืองเรื่องศาสนาในยุคนั้นเลยครับ
แล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าน่าทึ่งมากค่ะ เรื่องพระยืนสี่องค์ คือข้อมูลบอกว่าเดิมมีอยู่แล้วองค์หนึ่ง แต่พระยาคือนาโปรดให้สร้างเพิ่มอีก3องค์ แล้วก็สร้างมณฑปครอบทั้งหมดไว้ กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ
ครับผม และสิ่งที่มายืนยันเรื่องนี้ให้มันหนักแน่นขึ้นไปอีก ก็คือ หลักฐานสำคัญที่พูดถึงในเอกสาร คือศิลาจารึกวัดพระยืน อายุ600 กว่าปีได้แล้วครับ จารึกเนี่ยไม่ใช่แค่บันทึกว่าสร้างอะไร แต่เหมือนการประกาศ พระราชศรัทธาแล้วก็อำนาจของพญากือนาไปในตัว การสร้างเพิ่มทีเดียว 3 องค์ พร้อมมณฑปครอบนี่ มันเป็นการอัปเกรดความสำคัญของวัดนี้เลยนะฮะ ชัดเจนมาก
เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ ที่เชื่อมเรื่องเล่ากับของจริงได้
ใช่ครับ ชัดเจนมาก
ทีนี้มาดูเรื่องสถาปัตยกรรมบ้างค่ะ ตัวเจดีย์เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเป็นศิลปะล้านนา ฐานยกสูง เรือนธาตุสี่เหลี่ยม มีซุ้มจรนำยื่นออกมาสี่ด้าน ยอดเป็นทรงระฆัง แต่เหมือนจะมีประเด็นเรื่องการสร้างครอบองค์เดิมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลบอกว่าเจดีย์องค์ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย จริง ๆ สร้างครอบองค์เดิมไว้อีกที สร้างในสมัยเจ้าอินทยงยศ ซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์สุดท้ายแล้วนะครับ ท่านให้ช่างหลวงออกแบบเลย จุดนี้น่าสนใจครับ มันไม่ใช่แค่การบูรณะธรรมดา แต่เป็นการตีความศิลปะล้านนาในยุคหลังด้วย มันแสดงให้เห็นว่าศิลปะมันไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะ มันปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ตามความเชื่อของผู้มีอำนาจตอนนั้นๆ
อืม เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเจดีย์กับพระยืนแล้ว ข้อมูลยังพูดถึงพระอุโบสถด้วย แม้ว่าจะบูรณะไปแล้วเมื่อปี 2472 แต่ที่แบบว่าสุดยอดคือข้างในยังมีภาพเขียนสีโบราณอยู่ หรือจิตรกรรมฝาผนังที่ยังสภาพค่อนข้างดีมาก ผ่านมา 70 กว่าปีแล้ว
ครับ ภาพเขียนพวกนี้มีคุณค่าสูงมากๆครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะฮะ แต่มันเหมือนเป็นหน้าต่างเปิดไปสู่อดีตเลย เป็นบันทึกทางวัฒนธรรม สังคมที่ยังเห็นภาพอยู่ทำให้เราพอจะนึกภาพวิถีชีวิต ความเชื่อของคนสมัยก่อนได้ การที่มันยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เนี่ย โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์จริง ๆ ครับ
ค่ะ มันย้ำเตือนเรื่องการดูแลรักษามรดกวัฒนธรรมนะคะ
ใช่เลยครับ
สรุปจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วัดพระยืนที่ลำพูนนี่ไม่ใช่แค่วัดเก่าแก่ธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวซับซ้อน ทั้งการเมือง ศาสนา ศิลปะ ผสมผสานกันไปหมด มีพระยืนสี่องค์ที่เป็นเอกลักษณ์ เจดีย์ก็มีเรื่องราวการสืบทอดศิลปะ แล้วก็มีภาพเขียนสีโบราณที่ล้ำค่ามากๆ
ครับผม แล้วสิ่งที่น่าจะ ชวนให้คิดต่อหลังจากนี้ก็คือว่า วัดแห่งนี้มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนนะครับ ว่าความศรัทธาอำนาจ และก็ศิลปะเนี่ย มันมาเจอกันแล้วก็ส่งผลต่อกันยังไงบ้าง ตลอดเวลา 600 กว่าปีที่ผ่านมา ลองนึกถึงแรงบันดาลใจ ความพยายาม ทรัพยากรที่คนสมัยก่อนเขาทุ่มเทลงไปสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคม ความเชื่อของเขาบ้าง แล้วมรดกเหล่านี้กำลังสื่อสารอะไรกับเราในยุคปัจจุบันก็น่าคิดนะครับ